เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ
ทีหลังให้ทีหลังผ่านเลยนะ
ไกลดิไกลดิ เอาเลือกครับเลือกเลย
โอ้ แพ็คมาให้ด้วย แพ็คต่างหากมาให้ด้วย แพ็คใส่ถุงมา โอ้ มันดูเลยอ่ะ เทเลยแกะออกเลยเนี่ยเทไหมเลย
อันนี้ลุ้นเนื้อเรื่องอะไรครับเนี่ย
รุ่นเนื้อรุ่นเนื้อ
ลุ้นเนื้อ ครับ
เสือคาบดาบ
เสือครับดาบครับนี่อาถรรพ์
เสมา พยัคฆ์รวยพันล้าน
มีการสับครับสับสับ ใครจะได้ครับเนื้อดีๆครับเอาเลือกเลยครับ
เอา เลือกก่อน ใครเอาก่อน มามาแก้เนี่ยมาแก้ก่อนมาแก้แล้วกันเนี่ย มามาแก้เขากล่อง แก้เขากล่องเนี่ยแก้กล่อง เอาเรื่องออกไปก่อน
ครับเรามาดูท่านแรกครับ
ป๊าบ
อ้าว
โอ้เสือคู่ครับเสือคู่
เลขที่สามสิบสองครับ
โอ้เนื้ออะไรวะเนื้ออะไรเนี่ย เบอร์รายการนะเบอร์รายการนะ
สาม สามสิบสองครับ
รายการอ่ะสามสองอ่ะ รายการสามที่สามสิบสอง
อะไร อะไรพ่อ
รายการที่สามสิบสอง
อะไรนะ
กะไรนาคกะไรนาคครับกะไรนาค
ไปมาก ครับลุ้นต่อไปครับ
แตกเนื้อเงิน นี่กูถึงได้เนื้อเงินนี่หรอ อ๋อ
โอ้โห
โอ้
โอ้ดีถือ รายการที่เก่านี่แบบเด็ดเลย
การนี้ก็
นวะนี่นี่นวะนี่นี่
นี่ดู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 นวะหรือเปล่า
โอ้สวยสวยสวยครับ
การที่เก้า นั่นไง
จะนวลอีหลีวะ
นี่มักแต่ชนวนครับคนนี้
ตอนนี้หมาจะนวลอีกแล้วครับ
ได้แต่ชนวนครับหมานครับหมานชนวนอย่างเดียวครับ
จะนวล จะนวลหน้ากากอะไรนะ
ฟ้าบาท อากาศฟ้าบาท
อ๋อ
หางชนวนครับ
อ๋อ
ชนวนครับชนวน
หางชนวนเลย
ไงอีกรุ่นหนึ่ง
เอาก่อน
เอา
ครับครับชมครับชมชัดๆครับ
นี่กูรายการเด็ดดีกว่าเกือบเด็ดหนึ่ง รายการที่เก่านี่
อันไหนเด็ด
เนี่ยประมาณนี้บนบนนี่มันจะเด็ดนี่เนื้อเงินเนี่ย
อ๋อ
เราดูนี่ดูดู โอ
สี่สิบ้
สี่สิบ
ทองแดงฟ้าบาทขอบ้แดง
โอ แมงนะฟ้าบาท
ลงยาเนี่ย ลงยาเนี่ย
เนื้อทองแดงหน้ากากฟ้าบาท
แม่ทองแดงหน้ากากฟ้าบาท
ลงยาขอบแดง
ลงยาขอแบงเอา
อันนี้ก็ลงยาไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออไงลงยาขอบแดง
ขอบแดงเหมือนกัน
เอามาดูนี่
เอาฟันเอาฟันยังหมด
ฮะ
อันนี้คือรูปไม่เหมือนกันวะ
มีสองพิมพ์
อ๋อ
พิมพ์เต็มพิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ครึ่งองค์
อืม
อีกหนึ่งลุ้นครับ เนื้อเงินจะมาไหม
สามสิบสามโมเมนต์แล้ว
อ่ะโอ้
อะไรเงิน
โอ้กระไรเงินครับกระไรเงิน้
โอ ยงามครับงาม
โอ้ยนึกว่าเงินกันแล้ว
ครับอีกลุ้นหนึ่งครับ
นี่ละเนี่ยเงิน มันวนเงินมาแล้ว
เงินจะออกไหม
จะนวลอีก
คนนี้มันแต่ชนวนครับ สงสัยจะ <laughs> โอ้ซาติน
ของเทีย
ซาตินแน่นอน
ทองแดงซาติน
ซาตินทองแดง
ดูเลขครับดูเลขครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ทองแดงซาติน
ทองแดงซาตินครับโอ้โ
ทองแดงซาตินครับ
โอ้เนื้อดีวะโอ้ได้ทองพิมพ์เลยวะ
ห
โอ้
สองพิมพ์เลย
ของเทีย
งามงามครับงาม
นี่นี่ก็นี่ได้พิมพ์เดียวเลย
โอ้ได้ของดีเลย
อ่าจัดเรียงครับจัดเรียงหน่อยจัดเรียงครับ
ได้ของดีเลยตัวนี้ทองแดงซาติน
โอ้โห ทองแดงซาติน
แบบเงา
ดูหลังดูหลังครับดูข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังครับ
ข้างหลังก็มีสอง สองพิมพ์ครับ แหมอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นเสือขับดาบข้างหลังเสือขับดาบมีท่าทางอ่ะข้างหลังอ่ะ จะมี
ได้มากพอดี
ข้างหลังสองสองพิมพ์โอ้เดี๋ยวสองแววเลย อืมสวยสวย ไม่ซ้ำเนื้อเลยครับ
งามงามครับงามครับ
ของเขาดีจริง
ของเทีย